พี่ปอง ค่ะ คุณสมปองกับคุณแพรรี่ตามไปด้วยนะคะ ตามไปใส่ไปนุ่งผ้านะคะตามไปนุ่งผ้าพระอาจารย์ ไปนุ่งผ้า
เลยก่อนเติม
เราไปนุ่งผ้าเปลี่ยนจีวรแล้วนะคะ
เอ๊ะก็ดึงลืมไปซื้อ
เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน อนุโมทนาบุญด้วยสวัสดีน้องซัน ส่งของขวัญเข้ากองบุญได้เลยนะลูกวันนี้แม่อยู่ งานบวชนะคะของ ตอนนี้เป็นพระแล้วนะคะกำลังใส่จีวรแล้วนะเป็นพระฟอร์ดละไม่ใช่นาคฟอร์ดละ นะคะเป็นพระฟอร์ดแล้วนะคะ มากับคุณแพรรี่นะคะคุณสมปองนะคะ มหาสมปองแล้วก็พระอาจารย์นะคะคุณพ่อแก้วนะคะพระครูภาวนาสุตาภิรมย์ฤทธิ์นะคะ ท่านมาได้รับเกียรตินะคะมาสวดในพิธีให้นะคะ ขอของขวัญในกองบุญให้แม่ด้วยนะคะกุหลาบแดงหนึ่งดอกนะคะหรือของขวัญชิ้นใดๆนะคะอยู่ในกองบุญเดี๋ยวกองบุญนี้นะคะวันที่30พฤษภา 31พฤษภาแล้วก็1มิถุนายนนะคะเราจะเอากองบุญนี้นะคะมาร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางวัดชลประทานราชดำรินะคะอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะวันที่30มีขบวนแห่พัดยศนะคะแล้วก็วันที่31นะคะจะร่วมหล่อเหรียญหลวงปู่ฤทธิ์นะคะรุ่นบูชาครูนะคะโดยมี หลวงปู่ศิลานะคะพระอาจารย์ต้อมนะคะครูบาตุ้มนะคะแล้วก็ หลวงพ่อสุริยันนะคะหลวงปู่อุดมทรัพย์นะคะแล้วก็หลายๆอีกหลายๆองค์ค่ะนะคะที่เป็นเกจิดังทางอีสานใต้นะคะที่ท่านจะมาร่วมเป็น พระนั่งปกนะคะท่านจะมานั่งปกให้นะคะมาสวดนะคะใครที่กดติดตามพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะคะสามารถเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์พ่อแก้วแม่แก้วนะคะช่วงนี้จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับทางวัดไว้เยอะมากนะคะทุกคนฝากติดตามไปด้วย นะคะตรงนี้ขอทุกคนเป็นสะพานบุญให้แม่ด้วยนะคะอย่างน้อยนะคะการได้สร้างองค์หลวงปู่ฤทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะในจังหวัดบุรีรัมย์ตรงนี้นะคะเป็นมหากุศลนะคะเป็นเจตนารมณ์ที่พระอาจารย์หลวงปู่ฤทธิ์นะคะท่านต้องการนะคะและพระอาจารย์ปัญญานะคะท่านก็ ตั้งใจนะคะสารจัดเจตนารมณ์ต่อนะคะวัดชลประทานราชดำรินี้เป็นวัดที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะท่าน มาสร้างนะคะและประทานชื่อให้นะคะแล้วที่วัดนี้มีชลประทานจริงๆนะคะอนาคตข้างหน้านะคะก็จะได้ปัจจัยในกองพระทหารนะคะรอบนี้เลยค่ะนะคะในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ เก็บไว้รวบรวมไว้เพื่อสร้างองค์หลวงปู่ฤทธิ์นะคะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ใครที่อยากร่วมกองบุญไปกับพ่อแก้วแม่แก้วนะคะสามารถติดต่อหาแม่ได้เลยนะคะบ้านฟ้าของแม่ใช้ชื่อวรารัตน์สายกลิ่นนะคะวรารัตน์สายกลิ่นนะคะแล้วก็ช่อง สีแดงใช้พ่อแก้วแม่แก้วค่ะนะคะ บ้านฟ้าก็ใช้พ่อแก้วแม่แก้วเลยค่ะแอดตามเบอร์โทรศัพท์เลยนะคะใครที่เข้าไป หน้าโปรไฟล์นะคะหน้าช่องจะเห็นนะคะก็เข้าไป กดติดตามแม่ไว้นะคะ อนุโมทนาสาธุในบุญกับของขวัญทุกชิ้นนะคะที่ส่งมาในกองบุญให้แม่นะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะของขวัญทุกชิ้นนะคะแม่จะไปเบิกใน วันที่ 30 พฤษภานะคะ จะได้ร่วมกองพระป่านะคะเราเป็นเจ้าภาพหลายอย่างเลยค่ะทั้งโรงทานด้วยนะคะแล้วก็แม่ก็ได้รับ โอกาสนะคะพระครูนะคะให้แม่สร้างยันขึ้นมานะคะเป็นยันหนุนดวงมหาเศรษฐีนะคะเดี๋ยวแม่จะโพสต์หน้าช่องเนาะนะคะเผื่อใครอยากจะได้นะคะเดี๋ยวแม่จะโพสต์ให้หน้าช่องนะคะสั่งจองได้นะคะ ยันนี้นะคะจะอยู่ในพิธีมหาพุทธาภิเษกด้วยนะคะมีหลวงปู่ศิลามา นั่งปกด้วยนะคะครูบาต้อมนะคะพระอาจารย์ตุ้มนะคะแล้วก็หลวงพ่อสุริยันนะคะแล้วก็เกจิดังรวมแล้ว10 รูปนะคะที่ขึ้นนั่งปกนะคะหลวงปู่อุดมทรัพย์ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับพ่อแก้วแม่แก้วนะคะฝากเข้าไปติดตามช่องแม่นิดนึงเนาะนะคะติดตามช่องพ่อแก้วแม่แก้วนะคะเข้าไปดูว่า พ่อกับแม่ทำอะไรกันบ้างนะคะทำไมถึงมาอยู่จุดนี้นะคะทำไมถึงมาร่วมสร้างพระนะคะทำไมถึงมา ตามพระอาจารย์นะคะทำไมถึงมาอยู่ในจุดนี้ได้นะคะตามไปดูกันเนาะ นะคะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ บวชแล้วยังคะตอนนี้ไปเปลี่ยนจีวรอยู่นะคะเปลี่ยนจีวรอยู่ด้านหลังองค์พระประธานนะคะ แบตเตอรี่แม่เหลืออยู่ 21% นะคะก็คงจะได้เห็นพระบวชเดินเข้ามาเนาะ นะคะเดี๋ยวทุกคนก็รอจับตาดูนะคะอ่ะขอหัวใจรัวๆเลยนะคะแล้วก็ ใครยังไม่ส่งใจส้มให้แม่ส่งให้หน่อย ขอบคุณ684ใจค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครยังอยู่มีอวตารไหมไหนแม่ขอดูหน่อยอ่ะขอดูเลขหนึ่งหน่อยค่ะขอดูเลขหนึ่งหน่อยกดเลขหนึ่งให้แม่หน่อยเร็วให้กำลังใจแม่หน่อยแบตก็จะหมดแล้วแต่ใจสู้มากเลย กดเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะ กดเลขหนึ่งให้แม่หน่อย กดเลขหนึ่งเลยค่ะขอดูเลขหนึ่งขอดูเลขหนึ่งเร็วๆเดี๋ยวแบตหมดแล้วปิดเลยนะบอกก่อน ตอนนี้พยายามหาคนช่วยเอาแบตเตอรี่มาให้อยู่แต่ไม่เห็นนะคะว่าใครจะเอาให้ได้ ขอเลขหนึ่งนะคะขอเลขหนึ่งก่อนนะคะ ข้างนอกคนเยอะมากนะคะเหรียญโปรยทานวันนี้นะคะ 3,000 ถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ 3,000 ถึง 40,000 เหรียญเลยนะคะ FC ของคุณแพรรี่ FC ของน้องฟอร์ดนะคะได้ร่วมกันส่งมาให้นะคะเพื่อที่จะให้ได้โปรยนะคะเมื่อเช้านี้คุณสมปองนะคะพระมหาสมปองนะคะคุณสมปองโปรยไป เยอะพอสมควรนะคะตลอดทางที่ขบวนแห่มาจากบ้านนะคะ ขบวนแห่นี้ก็มีพระมีช้างนะคะ6 เชือกนะคะ หาแบตเสริมหน่อยจ้า <laughs> จะไปหากับใครเนาะแบตเสริม เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไปแม่ โอ้ยจะไปหาแบตเตอรี่กับใครเนาะ
ต้องใครต้องกอด
เสื้อน้องฟอร์ดใส่นะ
ยาวลง แม่
ใช่ค่ะอยากดูนี่แหละค่ะ พยายามจะถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะ อ้าวมาแล้วมาแล้ว นะคะรูปแรกมาแล้วค่ะนะคะ รูปแรกมาแล้วนะคะ อยากดูตอนโปรยทานค่ะรอสักครู่นะคะได้ดูแน่นอนนะคะ ได้ดูแน่นอนนะคะตอนนี้องค์ที่สองมาแล้วนะคะ บวช3 รูปนะคะวันนี้ บวช3 รูปนะคะ
เออ
หา power bank ด่วนรู้ไหมคะว่าแม่อยู่ในวิหารออกไปไหนไม่ได้ ข้างนอกนะคะคนเป็นหนอนนะจ๊ะบอกไว้ก่อนแม่ออกไปไหนไม่ได้
การที่รถมองจะรถมอง
คนเป็นหนอน คนเยอะมากมองไม่เห็น คนเยอะมากค่ะคนเยอะมากนะคะแม่ไปไหนไม่ได้ตอนนี้เหลืออยู่ 20% ค่ะ
นี่เจ้าโบ เพื่อเบาตูเบาโตโม
น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่
อ่ะ
ขอเลขพระใหม่ใช่เดี๋ยวแม่จะขอเลขพระใหม่นะคะ
เออดังโม มาเบา
ขอเลขพระใหม่แล้วก็เดี๋ยวแม่จะลงหน้าโพสต์นะคะแล้วก็เดี๋ยว
เจ้ามัน จะเอามัน
นะคะเดี๋ยวทุกคนนะคะก็เข้าไป
เอาไปเนี่ยเตลตูอยู่โอ้ย
ดูเอาอยากได้ยินเสียงตอนเขา วาจานะอุปชาเหรอลูกปัจจชาเหรอลูก
เอามันคือ
ขอบคุณค่ะ
บ้านโอ้ยกี
ค่ะ แม่กับคุณอยู่กับคุณยายแม่กับคุณยายใครสวยกว่ากัน
เอา
คุณยายของน้องฟอร์ดนะคะแม่
จ้ะ
คุณแม่เป็นคุณยายของน้องฟอร์ดนะคะ
ยายน้องชายของพี่
น้องชายของพี่ สาธุค่ะอ๋อตาของฟอร์ด โอเคค่ะอันนี้เราอยู่แม่สวยมากสวยทั้งคู่ค่ะน้องบอกสวยทั้งคู่ค่ะแม่ <laughs> สาธุค่ะ อ้าว มาแล้วนะคะเดี๋ยวแม่กลับด้านกล้องเนาะหนูอยู่สุรินทร์ค่ะแม่
เรื่องนี้อ่ะ เล่น
อยู่เมืองสเรนค่ะแม่
เล่นโอยซีนจ้ะ
เมืองสเรนยายค่ะแม่มันบานเต้ หนูมากับพระอาจารย์ค่ะพระอาจารย์ปัญญา อันนี้แม่ขอแม่กลับกล้องก่อนเนาะไม่จะไปหาที่ไหนเนาะรีแบตเตอรี่แป๊บนึงนะ
สุรินในเมือง
อยู่ในเมืองค่ะแม่ หนูพูดเขมรไม่เป็นค่ะแม่พูดได้แค่นี้แหละขอดูแพรรี่หน่อยคุณแพรรี่กับคุณสมปองไปแต่งตัวให้ พระอยู่นะคะไปนุ่งจีวร ไม่ได้ทำงานค่ะแม่ตกงานคุณแพรรี่อยู่ด้านหลังค่ะ นะคะตอนนี้ไปแต่งตัวให้พระอยู่เดี๋ยวก็เดินมาค่ะ นี่คุณสมปองเดินมาแล้วนะคะ นู่นพระฟอร์ดเดินมาแล้วนะคะ พระฟอร์ดนะคะอันนี้คุณสมปอง
ผมห่มจีวรให้สองรูปเลยนะ
เก่งค่ะ
มื
ผมจีวรสองรูปใบหวยไปแล้วค่ะ 218สาธุค่ะ
กราบลง กราบลง กราบสาม
คุณแพรรี่อยู่นี่
พร้อมกัน
แพรรี่ไปห่มจีวรให้พระนะคะ
ปาหุยังกัตวา ติสรเน นะสห ศีลา นิเทตา เมพันเต มายังพันเต สรณสีลัง ยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต สรณสีลัง ยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต สรณสีลัง ยาจามะ ตั้งใจ หลังหลวงพ่อสามครั้งก็หลังสามครั้งสามจบเป็นหลักการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตรงนี้
ยะมะยะตามิตังเววิตา อามะพัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังตติยามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะธรรมานังนิธิตาโมปฏิวาอามะเต อามะพันเตมาสังเกต มาเทศกิริยาการงดงามบรมดูหน้าปก กล่าวว่าถ้อยคำที่ชัดเจน ตามข้อปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรามจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรามจริยา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ นัจจกีตวา ทิตวิสู กาทัศนา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ มาลา คันธวิเน ปะนะ ธารณะ มันธนะ วิภูสนะ ฐานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวัสดีครูออยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะวันนี้แม่มางานบวชพระฟอร์ดนะคะ ที่อำเภอพลับพลาชัยค่ะวัดบุญช่วยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ปุญญาสยะ นะมหา
มากับพระอาจารย์นะคะ
สยนาเว
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะลูกนะ ของขวัญเข้ากองบุญได้เลยค่ะลูกสาธุค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ระมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ ชาตโต ปะรัชตา ปฏิฆหะ นาเว ระมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขา ปะทานิสมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขา ปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขา ปะทานิ สมาธิยามิ ตอนนี้เราได้ สมาทานศีล สิบข้อ ศีลสิบข้อนี้เป็นศีลของสามเณร
เดี๋ยวแม่จะลองถามดูเนาะเผื่อใครมี power bank นะคะเพราะว่าตอนนี้แบตเหลือ 15% นะคะ
สามเณรนั้นเป็นบรรทัดฐานเบื้องต้นของการบวชพระ เป็นเนื้อโนของพระ คือพระสองทุกรูปในพระพุทธศาสนานี่ถ้า จะบวชแล้วต้องผ่านการบวชเณรก่อน เมื่อบวชเณรเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วก็พร้อมใส่ ผู้ประสงค์บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อไป
ไปนู่น
ตอนนี้เราเป็นสามเณร
จะให้เขา หา power bank ให้
สมบูรณ์แล้ว เมื่อเป็นสามเณรที่สมบูรณ์แล้วต่อไปเราจะได้
แม่ขยับไปไหนไม่ได้เลยนะอยู่ในวิหารนะตอนนี้
ให้โยมเณรพ่อบาตรให้เราตอนนี้นะให้โยมพ่อบาตรให้กับเรานั่งคุกเข่ากล่าวคำตามหลวงพ่อ
แบตเตอรี่ก็จะหมดนะคะ
สนามนั่งคุกเข่าครับ นั่งคุกเข่าเราอยู่ตรงหน้าโต๊ะนะ เราอยู่ตรงหน้าโต๊ะ วันทามิภันเต สัพพัง อะปราทัง ขมัทะเม ภันเต มะยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตปัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง
แพรรี่อยู่ข้างหลังคุณสมปองนะคะตอนนี้
ทาตปัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เวลา เอาแบบนี้นะเป็นนักคุกเข่าของราชต่อหน้าบิดามารดาเราไม่ต้องไหว้แม่นะไหว้พ่อนะพ่อไหว้เรา
พิมพ์อนุโมทนาสาธุนะคะพิมพ์อนุโมทนาสาธุนะมาแล้ว
ตอนนี้เราเป็นเนรกันเป็นสบายนะ
ตอนนี้เป็นเนรแล้วนะคะ
โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายจงจับบาตรให้คุณสามครั้ง จับบาตรให้คุณสามครั้งใครที่อยู่ตรงนั้นอยากจะมีส่วนร่วมจับก็จับได้นะ
สาธุค่ะ
จับได้อนุโมทนาสาธุด้วยเลยนะ
สาธุค่ะสาธ
สา
ุ
ธุเอาแล้วอุ้มบาตรมาหลวงพ่อ
สาธุร่วมกันนะคะสาธุนะ สาธุ
อุ้มบาตรมา อุ้มแล้วเดินเข่ามาเดินเข่า เดินเข่ามา โยมก็ออกไปนั่งตรงทางขวาไปนั่งหน้าโบสถ์หน่อยนะครับ ตัวโบสถ์หน่อย อย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาอีก อย่ามาอีก เอาให้คุณสามครั้งบาทให้คุณสามครั้ง
โยมออกไปครับโยมออกเลย
หนึ่ง สอง สาม เอาบาทให้พ่อเอา
โยม
ไม่พอหาตัวยกมือกราบอายมลงไปก่อนเนาะเป็นพิธีพระสงฆ์ญัตติแล้วเนาะ
ออก
เป็นพิธีพระสงฆ์ญัตติแล้วสุภาพก็ขอความกรุณา อย่าเข้ามาทางนอกเลยตอนนี้ถึงเวลาพระสงฆ์ญัตติแล้ว ออกไปทางนู้นเลยเนาะไปเดียวก็เสร็จแล้ว ออกไปนอกเลยนะออกไปเลยนะ
เดี๋ยวเราออกข้างนอกกันนะคะตอนนี้เขาให้ทุกคนออกข้างนอกกันนะคะ
เดี๋ยวจะรีบนะ
เดี๋ยวแม่ออกข้างนอกแล้วแม่ไปรอเก็บภาพด้านนอกนะเดี๋ยวแม่จะไปหา power bank ด้วยนะคะทุกคนนะ
เดี๋ยวเรา
ตามอนุโมทนาบุญนะ
มาเสมอกันหมด
พี่ยืม power bank หน่อยได้ไหม
มีแต่สายชาร์จครับ
โอ้ยได้เลย
ได้ของพี่เป็นไทยไอโฟนไหม
iPhone ไม่ใช่เป็นธรรมดาอันนี้เอา iPhone เหรอไม่ได้เหรอ
อ๋อ ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ไปหานี่ก่อนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวแม่ไปหาสายชาร์จก่อน มีใครมี power bank ไหมคะมีใครเมตตา power bank หน่อยไหมคะ มีไหมคะ power bank ค่ะมีไหม มีไหม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่หาก่อน คนเยอะมากนะคะคนเยอะมากนะคะเดี๋ยวเรารอพระนะคะเดี๋ยวเรารอพระนะออกจากโบสถ์นะคะตอนนี้นะคะนี่คุณแพรรี่อยู่นี่
ดีหรือไม่ดี ขอทาง
อยู่นี่
พี่กรองนะคะสวัสดีค่ะ
ขอทางให้แพรรี่หนะครับ แพรรี่จะไปไหนครับไปฝั่งโน้นไป กีตาร์
ไม่ใช่หนูจะอันนี้หนู
ดรมีไอ้สายชาร์จให้หนูไหมมีไหมหนูยืมสายชาร์จหน่อย power bank มีปะ power bank มีไหม
เดี๋ยวเขายังไม่โยนค่ะรอแป๊บ
มีแต่สายชาร์จเหรอเอามาก่อนเอามาก่อนยืมหน่อย Android ไหม Android ไหมคะ
รอพระสวด10 นาทีสวด10 นาที
เดี๋ยวแม่ไปหาที่เสียบรอ
10 นาทีเอาหัวชนกันด้วยมันจะไม่คุ้ม เย็บ3 เข็มมามันจะไม่คุ้ม ได้18 บาท เวลาแย่งนะจังหวะนะ
หน้าโบสถ์ตรงนี้จะมีที่เสียบให้ไหมน้องนี่
ช่วงแรกเราจะไม่โยน
เดี๋ยวแม่พาไปดูด้านหลังขอโทษนะคะ
เราจะโยนพระใหม่ลงไปก่อน เตรียมรับพระใหม่คล้ายๆเพลงล็อกอ่ะนึกออกไหม
แป๊บนึงนะคะทุกคน
ให้รับพระใหม่อย่างนี้ ใครอยากได้บุญนอนลงเดี๋ยวพระใหม่เหยียบ ปวดหลังหายปวดเข่าหาย
ใช่ ใช่
เอายาลูกบอลใส่
ใครมี power bank ไหมเนาะทีนี้น่ะ
ปกติออกมามันไม่มีรถออกมาเลย
แล้วแปลตอนนี้แปลตอนนี้
นับถอยหลัง
ตอนนี้พระฟอร์ดได้ไปซื้อควายไปแล้ว3 ตัวเดี๋ยวแจก เป็นตัวเลยเดี๋ยวใครที่ได้รับนะเปิดมาควาย ไม่ได้ด่า
เวลา
เวลา
คน
เราเจอคำว่าควายนะ
นะเดี๋ยวแม่
ให้ไปดู